สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารวบรวมคลิป ทั้งหมดนะครับ ที่ผม ประทับใจนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่พิเศษนะครับ วันนี้ผมก็จะมารวบรวมคลิปนะครับของจ้วดสตอรี่นะครับ EP ที่ผมชอบนะครับก็ หนึ่งก็ EP 3นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็ EP ที่5นะครับ ที่ผมประทับใจไม่แพ้กันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เฮ้ยเมฆนี่ไปโสดๆว่ะ
ปะไปเที่ยวสาวปะ
อยู่เสอยู่เส
นี่เจน คุมไต้นี่
โอ้ปะเฮา อยู่ร้านสาวไข่ม่วงกันเตะ
เออแม่นแม่น
ปะปะ
โอ๊ยขายก็บ่ดี แดดก็ร้อน อารมณ์เสีย อย่าจม บักม่วงบ่จ้าบักม่วงบ่จ้า
สดๆจากต้นไปปีนมาเมื่อกี้เลยจ้า
ซาวขายสิเจ๊ เม็ดละซาวค่ะ
มีนัดไหมครับ
นัดเหรอคะ ไม่มีค่ะ แต่วันนี้ไม่แน่
อ๋อไม่ถึงบางนัดไหมครับมีบ่ครับ
มะม่วงหน่วยละกี่บาทครับ
หน่วยละ30 บาทจ้า
มีมะฮงเหิมไหมครับ
มีแต่บักกอกจ้าเดี๋ยวบ่
ฉันเอา หมากหนึง นี่นะครับ อันนี้นะ อันนี้นะเอาไปซะบ่ดอก
โอ้ยก็บักห่านี่แม่กูขายก็บ่ได้ แดดก็ร้อนเสียอารมณ์กูเลยอยากกลับบ้านแล้วห้ามกว่า
แนนว่ากูสิเลิกกับไอ้เวฟดีบ่วะ
เออให้หยัง
รู้สึกว่ามันบ่คือเก่าแหม
จั่งใดอีก
แต่มันบ่คือเก่าที่คบกันมาแต่แรกอะ
สูก็ฮักกันดีอยู่ มีเหตุผลแหน่เพียน
อ๋อก็นี่เด้เหตุผลกูแหม
คิดดีแล้วจ้ะเพีย
เออก็ว่าจั่งซั้นล่ะ กูก็คิดดีแล้วล่ะ กูคิดมาเบิดคืนแล้วเพื่อน
เออ นั่นนั่น ไอเวฟอะ
ไอ้เวฟ เจนว่าเราไปกันบ่รอดดอก จบกันส่ำนี้ซะ
แม่งเลิกกันยามใดแม่งยากเฮาไปเอาขึ้นเลย
แม่นกูว่าอยู่
โอ้ยตายตายไปไป
ไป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 
ไปไปไปมีผู้อยากกูบอกมึงหลายเที่ยวแล้วไปไป โอ้
กลับมาได้บ่ อ้ายอยากขอ เป็นเทื่อสุดท้ายขอให้ได้ทำใจ ก่อนเจ้า จากลา ฝืนใจจักหน่อยได้บ่ น้อน้องลากลับมา กลับมาซา กลับมาซา นา โอ้
โมกบานหมาโอ้ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกลุกเดียวงูหำ มันนอนยังอยู่นี่ไปไป รีบไปเถียงโห่นะ ไปไปนั่งเถียงไปนั่งเถียงโอ้โหขึ้นขึ้นหัวเสียวจัง โอ้
โม่ปานหมา
เฮ้ย กูว่าต้องเฮ็ดให้มันเซาเป็นแบบนี้วะ
ว่ามีวิธีเดียววะเพื่อน พาไป
มาได้ตัวหาลูกพ่อ เมียลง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  ตัวตัว หาลงแม่ผมเลยมีแห้งเฮ้ยมีแห้งหมอ
เราก็จะมาส่งให้พี่เขตนะครับ ว่าพี่เขตประทับใจคลิปไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับจ้วดสตอรี่ EP ที่ 9 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่พิเศษนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงความประทับใจนะครับ ระหว่างที่ทำคลิปมานะครับ ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP ที่ 9 นะครับ นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องความประทับใจนะครับ ก็คลิปที่จะถามว่าประทับใจคลิปไหนก็ประทับใจ คลิป ที่ 2 ครับผมเพราะว่าเป็นคลิปแรกครับที่ถ่ายกับทีมงานนะครับใหม่นะครับ
เฮ้ยเมฆผู้สาววะ ปะไปแซวปะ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 สาวรถสาวรถ
โอ้ยสัว สุนั่นมันมาอีกแล้ว โอ้ย
เฮ้ยผู้สาว ผู้สาวเห็นอย่างอยู่ครับ
นั่งดูจ่าบ่มื่นตาติ
โอ้ไม่ได้ถามครับแล้วอันนี้ยังสมอะครับ
สมแม่มึงติจ้าบักม่วง
ยังกาวแม่อยู่เรียกว่า ใส่ถุงมาครับ
บ่จ้ามันเที่ยง
อ๋อครับ หนักแล้วสาวคนนี้ผมก็หนามาแซวแม่มาเลยว่ะ
ปะปะปะนี่
ปะไปดอก
ป้าสัวนี้เถาะ ป้าป้าป้า
อู้นี่หาเล่นใหม่เด้อ
สำหรับคลิปที่ 2 ที่ผมประทับใจนะครับ ก็คือ จ้วดสตอรี่ EP ที่ 6 นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ไอ้มากินข้าว
ยังก็
มากินข้าว
ฮะ มากินข้าวเตี้ย โอ้ยบูเพิ่งเจ้าโอ้ยเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น เอ้าเอามันบ่แม่นจังซั่น เอา
อ๋อเต้มา บูมีตัว
มันบ่แม่นจังซั่น น้องบอกให้อ้ายนำมากินข้าว
โอ้ โอ้ยหนัว คิดว่าหมากินเขา โอ้ย
ครับสำหรับ ยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามช่อง ยูทูป นะครับ NC Channel นะครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 800 กว่า Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราตลอดไปนะครับก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็พวกเรานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ